สรุปมันโปรหรือไม่โปรวะโผล่เอาบังเกอร์มานี่คือโดนเลยนะ
เอ็มโบตายยังพี่หมู
สวยสวยเพื่อน
เพื่อนคุยอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
อ้าว ข้างหน้าเพื่อน
ตายตัวรุดตัวรุดกูตาย
สวยเพื่อน
เฮ้ยโทษโทษโทษโอ้โห
สวยแกสวยแก
มิวไอ้ขอโทษนะพี่มิวไอ้ขอโทษนะพี่มิว ขอโทษพี่
แหมบิ้วอารมณ์ ผิดเหรอเนี่ย ข้างบนเกิดครับ
โอ้ยโดนใครยิงหมวกรถ
ปอ
โอ้
เห็นป่ะพี่หมูบอกไม่ร้องโปรไงใครเก่งพี่หมูก็ร้องโปร
มึงก็ออกห่างมันจะเข้าทำไมล่ะมึงโง่ป่ะ
โอ้ยหมูไหนบอกไม่เก่งไม่เก่งก็ร้องโปรเนี่ย
โง่ไง ก็ให้กำลังใจมึงให้มึงลงกันไงกูเห็นไม่ลงกันอ่ะ
ร้องโปรเลย
เฮ้ยต้นไม้นั่นอ่ะผมโดนว่ะ
ขี่โม
โดนว่ะเพื่อน
ใครวิ่งหากูไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงทิ้งเลยกูตกใจอ่ะ
มีคนเกิดมีคนเกิดมีคนเกิด
ไอ้เหี้ย
พี่บอก
อีกตัวนึง
อะไรวะพี่หมูอะไรวะแค่นี้ก็ยิงให้น้องไม่ได้
กูขอโทษไอ้
โอ้โหเล่นแล้ว <laughs> ลงไปใหม่ดีกว่า ยิงแม่งขี้แตก
ไอ้กูอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว ลำพัง
ไอ้
ว่าเว
โปโปโอ้ยโอ้โหเหี้ยล็อกขนาดนี้เลยเหรอวะไอตัวที่มัน
ไม่มีใคร
เห็นไอตัวที่มันวิ่งขึ้นเนินเมื่อกี้ป่ะ
ที่จริงใจ
ไอตัวที่มันวิ่งขึ้นเนิน
ลงแล้ว
โอ้โหพี่โปว่ะนี่
เมื่อกี้ ใช่ไหมไอตัวที่มันขึ้นเนินเมื่อกี้อะ
มึงเตรียมตัวฟาร์มใหม่ได้สัตว์
แม็กกูก็หมด
พอนอรอเก็บปืนไอ
MOOD อ่ะ